โช้คฝาท้าย Majesty นะครับ สั่งงานจากสวิตช์ด้านหน้านะครับ กดแช่สามวินาทีนะครับ ฝาท้ายจะทำงานนะครับ นะฮะ สั่งงานจากรีโมทนะครับ สั่งเปิดจากมือเปิดนะครับ มือเปิดเดิมๆนะครับของตัวรถนะครับ มีสวิตช์ สั่งปิดให้นะครับ อยู่ที่ฝาท้ายด้วยนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ฝาท้ายก็จะปิดให้นะครับ โอเคครับ